ก็วันนี้นะครับผม วันนี้นะ <laughs> คนเราอะนะมันก็ต้องพัฒนาเราก็ต้องพัฒนาบ้างเพราะว่า เนี่ย ดูดูความถลอกของมันดูความแบบว่าเก่าขาดลุ่ยหลุดหมดแล้วอะมันก็ต้องเปลี่ยนแต่ถึงแม้ว่าหูฟังเก่าผมมันจะหลุดลุ่ยนะครับมันจะพังไปง่ายๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พังง่ายๆเลยเนี่ยก็คือแว่นออฟตัสครับผมแว่นป้องกันแสงสีฟ้านะครับผมเลนส์ทำมาจาก Retina X Amber นะครับวัสดุที่สามารถป้องกันแสงสีฟ้านะครับผมทำให้ถนอมสายตานะครับพร้อมกับขาแว่นบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับอย่างที่บอกไปแล้วถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อแว่นออฟตัสได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับพร้อมใส่โค้ด Premous รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเข้าใจไหมอ่ะโอเคนะครับก็ตั้งแต่เริ่มคลิปจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคลิปเลยพูดอะไรก็ไม่รู้อะคลิปนี้ เป็นรายการที่ผมไม่ได้ทำซะนานเลยนะครับกับรายการที่มีชื่อว่าลาสลา นะครับผมโอ้โหรายการนี้อยากทำมากเลยนะจริงๆใจใจจริงอะอยากทำทุกคลิปเลยแต่เหตุผลที่ไม่ค่อยได้ทำก็คือแบบว่ากลัวคนไม่ดูกลัวแบบว่าเอ้ย แม่งคลิปอะไรสาระวะแม่งคนไม่ดูกันแต่ไม่เป็นไรหรอกคลิปนี้ก็มาทำสักคลิปหนึ่งก็ในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูสิ่งที่แบบว่าตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มาประมาณสักเอ่อสามปีสี่ปีมั้งประมาณสี่ปีแหละถึงผมจะเล่น Minecraft มานานแค่ไหนก็ตามนะครับแต่วันนี้ผมจะมาดูสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน ในเกม Minecraft แล้วก็อย่างหนึ่งคือในหน้า YouTube ผมเนี่ยเนี่ยนี่คือหน้า YouTube นะครับก็จะมีหลายๆอย่างบ้าบ้าบ้าอ่ามีเพลงอะไรเงี้ยคลิปโตก็มาคือในหน้า YouTube ของผมเนี่ยมันมีสิ่งนี้ขึ้นมาคือมันมีคลิปอย่างเงี้ยคลิปแบบ Minecraft สั้นๆเนี่ยเคยไหมคือผมไม่รู้ว่าคนดูเป็นผมหรอกคือเวลาเปิด YouTube มาเนี่ยมันจะมีคลิปแบบว่าคลิปสั้นๆน่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะแบบว่าเป็นคลิปแบบคลิป Minecraft อ่ะวิธีที่ดีที่สุดในการได้แผ่นเพลงมาไปไปดูดีกว่า อ่า เป็นแบบว่า Obsidian วางล้อมรอบ อ่ะ ปล่อย skeleton มาตัวหนึ่ง อ่ะ เดาออกกันเนี่ยเดาออกละ ระเบิด อ่ะ โอเคปล่อย creeper มาปุ๊บ ได้ยังไง ให้ skeleton ยิง อ๋อ แล้วแผ่น จดจำและนำไปใช้นะโอ้โหคือปกติคนเล่น Minecraft ปกติทำไงคนเล่น Minecraft ปกติก็แบบ creeper ล่อมาอ่ะล่อ skeleton มาอ่ะเอา skeleton ยิงเอา ช้า which is faster อะไรเร็วกว่ากันอะไรเร็วกว่ากันนะครับอ่ะระหว่างเรือ อ่ะอ๋ออ๋อเป็น เป็นรถไฟอยู่ในเรืออีกทีหนึ่ง มันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ เออ เฮ้ยความรู้รถไฟนะครับเร็วกว่ารถไฟที่อยู่ในเรืออีกทีหนึ่งต้องรู้ใช่ไหมต้องจำเป็นต้องรู้ใช่ไหมระหว่างถือโทเทมมือซ้ายกับมือขวาอันไหนจะทำงานถ้าเราตายเอออันนี้ผมพอจะเดาได้เพราะว่ามือขวาอ่ะลองดูลองดูขวายังก็ขวาอยู่แล้วเนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมอันนี้พอเดาได้นี่ผมรู้อยู่อะไรเนี่ยยูชัว Minecraft what the fuck อ๋อ ทอดเพราะว่าดูคลิปนี้จบเพราะว่า ไอ คิว ผมลดลงสักยี่สิบอะ โอ้โห โอ้ อะไร สว่างกลางวันเลยอะ อ่ะ เอาเพชรมา อ่ะ ปกคลิปเลยนี่ อ่ะ ไอ ไอคิว เออ โอ้โอ้ โอ้ย ฟินอ่ะ ฮะ จ้าจ้า อ่ะ คืออะไร What the fuck อ่า ไม่ไม่ไม่ Ender Pearl What ไม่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 มั่วละมึงมั่วละ อ้า what the ลอยไปแล้ว นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ยอะคลิปนี้มาทำอะไรเนี่ยม็อบตัวไหนจะถึงพื้นก่อนมันก็ต้องน่าจะลงถึงพื้นพร้อมกันไม่ใช่หรอวะอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ เราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอด ว่ามอนแต่ละตัวมันลงพื้นพร้อมกัน อะ โอเค ไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะถึงพื้นไม่พร้อมกันก็เป็นได้ พร้อมกัน พร้อม สโลแล้วก็ยังพร้อม เฮ้ย ไม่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 ไอ้นี่ไอ้นี่ช้าสุดไอ้นี่ช้ากว่าเพื่อน ไอ้เบลด อ่ะอันนี้ เอ็น พี ซี กับโกเลม เอ้า เอ้า เอ้าโกเลมไม่เป็นไรเหรอวะ อย่างน้อยก็ได้ความรู้ว่าโกเลมตกไม่เป็นไร ถังน้ำกับถังลาวารวมกัน อะไร อะไร กูดูอะไร ก็นึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะ How to make rainbow sword วิธีทำดาบสายรุ้ง อ่ะ ดูก็ได้ กูโง่อยู่แล้ว โอ้ rainbow เฮ้ย ทำยังไงอะ โอ้ อ่ะ อ่ะ ลอง ปั๊บ เกิด คือดูคลิปพวกเนี้ย ดูคลิปวันนี้แล้วนึกถึงแบบว่าคลิปพี่เต้อะ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ไอ คิว คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะดู เพราะว่าตอนนี้สมองผม ไอ คิว เริ่มลดลงไปประมาณ แปดสิบ กว่าแล้วตอนนี้ อ่า พิกลิน กับทอง อ๋อ เป็นการเทสความ ความฉลาดลงไปแล้ว อ่ะ เฮ้ย ได้เว้ยนี่ อ่า อ๋อ นี่ฉลาด ฉลาดอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ลงลาวานะครับ อ่ะ โอ้ย หนู โอ้ย หนู โอ้ย หนู ไอ้หนูเยอะยังไง เปียบเอ้ย ฉลาดว่ะ ไม่เหยียบเทียนทีเอ้ย อ่ะ เอา อ่ะ รอนี่ เอา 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 ไอ้โง่เอ้ย คือไอ้ตอนที่มันมีลาวา มันก็ไม่ข้ามลาวา ตอนนั้นคือฉลาดนะ ก็อุตส่าห์ชมว่าฉลาด ทีนี้มึง มึงรีบไปไหนอะฮะ เออ อย่าบอกนะว่า เอ้ย ไม่ตก โอเค ดีดีฉลาด เฮ้ย เนี่ยทำไม ทำไมมันฉลาด ทำไมอันนี้มันฉลาด ทำไมก่อนหน้านี้มึงก็ที่มึงไม่ฉลาดงี้ฮะ ไอตรงทางโคตรเคี้ยวอะไรน่ะฮะ เออไม่ฉลาดแล้วตกไปแล้ว โอเคนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับ ที่พอไม่ใช่อะไรนะ ที่พอนี่คือ ไอ คิว แม่งลดลงไป เก้าสิบ แล้วตอนนี้ ยิ่งดูยิ่งโง่คืออะไรวะเนี่ยฮะก็เป็นว่าถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผม ผมต้องไปนอนละ